วันนี้นะคะทุกคน ก่อนที่เจ๊ไก่จะทำการพอกหน้า ก็จะทำการใช้น้องทานาคาที่ผสมกับเกลือตามด้วยเจลว่านหางจระเข้สครับผิวหน้าอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะหน้าใสได้ มันก็ต้องเริ่มจากการสครับผิวและทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้เจ๊ไก่ขอนำเสนอในสูตรรักษาฝ้า ป้องกันไม่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็บอกเลยว่าทำได้เพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ด้วยการใช้น้องผงวิเศษ มาดูกันว่ามันจะวิเศษสักแค่ไหนกันเชียวนะคะทุกคน ตามเจ๊ไก่มาดูเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นก็เริ่มจากการขัดหน้าด้วยการใช้ทานาคา เกลือแล้วก็ว่านหางก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยมาดูวิธีผสมผงวิเศษในการพอกหน้ากันจ้า คือง่ายและดี มีอยู่จริงค่ะทุกคน
และนี่คือหน้าที่ล้างออกด้วยน้ำเปล่าที่เราทำการสครับหน้าด้วยทานาคา บอกเลยว่าไม่ว่าจะใกล้จะไกล หน้ามันก็ยังดูใส ยิ่งปะทะแสงหรือยิ่งมีออร่า ใครที่อยากสวยสุขภาพดีก็ต้องลองเปิดใจ เดี๋ยววิธีต่อไปเราจะดูแลผิวหน้าปกป้องกันฝ้า ด้วยของง่ายๆ ทำเอง แต่ทำเพียงแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอค่ะทุกคน สูตรนี้คือบอกว่าดี
สูตรนี้ป้องกันฝ้ากระ แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสง่ายและดี ทำเองได้ที่บ้าน ก็จะมีผงวิเศษ ผงวิเศษใช้ลงไปเลยหนึ่งซอง ลงไปแบบนี้ บอกแล้วว่าผงวิเศษ ฟังแต่ชื่อเด้ มันสิวิเศษส่ำใดเจ้าว่า <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ป้องกันสิว แล้วปกป้องฝ้า ป้องกันสิว ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส เชื่อ ทำแค่เพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง น้ำมะนาวก็ 1 ช้อนชา เรียบร้อย โคเลทุกอย่างให้เข้ากัน เพียงแค่นี้เราก็จะได้สูตรพอกหน้าป้องกันฝ้าไร้สิวผดผื่น ด้วยขั้นตอนเดียวแล้วก็ทำแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะทุกคน โอเค very good เดี๋ยวมาพอกกันเลยจ้า
และนี่คือหน้าก่อนที่เราจะพอก เฮาก็สครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการพอกหน้าด้วยสูตรพอกหน้าผงวิเศษได้เลยค่ะทุกคน พอกสูตรนี้เราพอกแค่ 3 นาที ทาลงไปแบบนี้เลย ให้ทั่วใบหน้าของเรา ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูใดๆทั้งสิ้น โอ้ ถอยก่อน แดดเข้า
หลังจากนั้นก็ทาลงไปจนกว่าน้องผงวิเศษที่ผสมกับน้ำมะนาวจะหมดถ้วยเลยนะคะทุกคน บอกแล้วว่าสูตรนี้ ใครที่แบบว่าอยากจะดูแลผิวหน้านะ ควรต้องทำเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเจ๊ไก่ทำแล้วคือชอบมากสำหรับน้องผงวิเศษค่ะ พอกลงไปให้ทั่วหน้าแล้วก็จัดเต็มไปเลยแบบนี้
เมื่อทิ้งไว้ 3 นาทีก็จะรู้สึกว่าหน้าแห้ง ตึงมากๆนะคะทุกคน แค่นี้เราก็ทำการล้างหน้าทำความสะอาดออกได้เลย มาดูกันว่าผงวิเศษมันจะวิเศษส่ำใดค่ะทุกคน สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอ ไม่ต้องทำเยอะ เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าของเรา
สูตรนี้ก็คือ โอเค very good มากเลยค่ะทุกคน